สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกับจูอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จูจะมาตอบคำถามนะคะสำหรับใครที่ น้ำหนักค้างนะคะจากFC ที่ถามมานะคะจากทางบ้านนะคะ ถามมาว่านะน้ำหนักลดไปแล้วนะคะ จาก 92 นะเหลือ 67 นะคะ 67 ก็คือลดได้ประมาณ 25 กิโลนะ 25 กิโลเนี่ยคือถือว่าลดได้เยอะนะคะ แล้วทีนี้ก็ค้างมานาน 3-4 เดือนนะคะ 3-4 เดือนแล้วทีเนี้ยบางทีอ่ะ คือน้ำหนักถ้าเราลดลงเยอะๆเนี่ยร่างกายของเราเนี่ย บางทีมันเกิดความเครียดสะสมนะคะอาจจะเป็นในหลายอย่างอาจจะเป็นความวิตกกังวลของเราหรือว่า เราอาจจะฝืนร่างกายมากเกินไปนะคะคือ ถ้าไม่ลงจริงๆเนี่ยทำทุกวิถีทางแล้วนะจูอยากจะแนะนำให้พักร่างกายก่อนนะคะเพราะว่า ตัวเราเองเนี่ยไม่ใช่ไม่ลดนะคือเราลดลงไปแล้วนะคะลดกว่า 25 กิโลก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะก็คือเก่งมากๆแล้วนะคะคือมาถึงจุดเนี้ยคือยอมรับเลยว่าเก่งเก่งมากเลย แล้วทีเนี้ยจะแก้ยังไงแก้ก็คือว่าให้เราเนี่ยพักร่างกายก่อนนะพักร่างกาย 1-2 อาทิตย์นะคะก็คือกลับมากินปกตินะกลับมากินปกติในตอนเช้าจูแนะนำว่าให้ทานเป็นพวกโปรตีนนะคะ โปรตีนพวกผักต่างๆนะอย่าเพิ่งกินแป้งนะ แล้วหลังจากนั้นตอนเที่ยงก็ให้กินข้าว1ทัพพีเหมือนเดิมนะคะ1ทัพพีเหมือนเดิมแล้วทีนี้ก็กินกลับปกติเลยอย่างที่เราเคยทำนะคะแล้วหลังจากนั้น ตอนเย็นก็ให้ตัดแป้งออกไปแล้วก็เน้นเป็นพวกโปรตีนนะคะอย่างที่เราเคยทำเลยเบสิกเลยนะคะแล้วก็ดื่มน้ำไม่ต่ำกว่าวันละ 2-3 ลิตรนะคะแล้วก็ ถ้าเราไม่เหนือบาปกว่าแรงเกินไปจูก็แนะนำให้ออกกำลังกายนะคะในช่วงเช้านะคะอาจจะ15นาที10นาทีอาจจะเป็นการเดินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ความสะดวกของเราเลยนะคะทำแบบนี้นะคะน้ำหนักจะไม่สวิงขึ้นนะคะเราทำแบบนี้นะ พักร่างกายไปก่อนรีแลกซ์อย่าไปโฟกัสมาก คือไม่อยากให้มันเกิดความเครียดสะสมนะคะทำแบบนี้น้ำหนักเราก็จะเริ่มลดลงนะคะหลังจากที่เราพักไป 1-2 อาทิตย์เนี่ยค่อยกลับมาทำ IF ใหม่นะคะอันนี้คือเทคนิคเลยนะคะพักผ่อนร่างกายไปก่อนรีแลกซ์ไปก่อนนะคะเราอยากกินอะไรก็กินแต่ว่าแป้งกับน้ำตาลเนี่ยก็คุมเหมือนเดิมนะคะก็คุมเหมือนเดิมนะมันจะทำน้ำหนักของเราเนี่ยลดลงนะคะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะสำหรับใครที่เครียดกับน้ำหนักอยู่นะคะไม่ต้องเครียดนะคะเราลดมาได้25กิโลเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะคือเก่งมากๆเลยนะคะจูก็ยินดีด้วยนะ สำหรับคลิปนี้จูก็พามาทำอาหารเหมือนเดิมนะคะก็ไปดูกันเลยนะคะว่าจูเอาเมนูอะไรมาฝากนะคะคือเป็นเมนูง่ายๆนะถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะในตอนเช้านะคะจูก็จะกินเป็นกาแฟดำเหมือนเดิมนะคะกินทุกๆวันเลยนะลากยาวมันจะถึงเที่ยงวันของทุกๆวันเลยนะคะสำหรับใครที่ติดตามจูใหม่นะวันนี้จูใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวแท้ 100% นะคะสำหรับการทอดปลาทูในวันนี้นะคะวันนี้ก็จะทำเป็นน้ำพริกนะคะน้ำพริกกะปิเนาะก็ทำง่ายๆเลยค่ะวันนี้เนาะรู้สึกว่าน้ำตาลมะพร้าวจะหมดนะคะก็คงจะไม่ได้ใส่นะคะทุกคนก็ใส่กะปิเล็กๆน้อยๆไปนะกลัวมันจะเค็มมากนะจูก็จะตำๆให้เข้ากันนะถ้าใครทำแบบนี้สามารถทำน้ำพริกปลาทูได้เลยนะคะแล้วแต่เราเลยนะแต่ว่าวันนี้จูคิดว่าอยากจะกินน้ำพริกกะปินะคะคือเวลาที่เราลดน้ำหนักเนี่ยพยายามทำอาหารกินเองนะคะเราจะได้ control ทุกอย่างได้นะคะคือจะได้ไม่ต้องแบบว่ามีตัวแปรหลายๆอย่างที่ทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยไม่ลดนะคะบางทีเนี่ยเราไปซื้อน้ำพริกจากที่ตลาดมานะเขาอาจจะใส่น้ำตาลที่แบบว่าเยอะมากนะทำให้แบบว่ามันหวานมากเลยประมาณนี้นะคะทำให้แบบมันเป็นตัวแปรที่แบบว่าทำให้เราลดน้ำหนักยากนะคะก็ ให้พยายามนะคะพยายามทำอาหารกินเองนะคะเพื่อที่เราจะได้ลดน้ำหนักได้ไวขึ้นนะคะหลังจากนั้นจูก็จะมาจัดจานนะคะก็จะมีไข่แบบนี้นะคะไปปาดก่อนนะไปปาดฟาซาน <laughs> เอาไปผ่านะคะ <laughs> เอาไปผ่าแล้วก็มาตักข้าวหนึ่งทัพพีนะคะ กินประมาณนี้เลยนะคะสำหรับตัวจูเองนะก็กินแบบนี้เลยนะถามว่าจูกินหมดไหมกินไม่หมดนะคะวันนี้ก็ไม่ค่อยอยากกินข้าวเท่าไหร่นะมันไม่ค่อยหิวเนาะ มันรู้สึกว่ามันทนหิวได้มากขึ้นนะคะก็อย่าลืมไปทำทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้จูคงต้องไปแล้วคลิปนี้จูไปแล้วค่ะ